สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ปี สองห้าหกห้า เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งนะครับ โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ เริ่มโจทย์นะครับ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับระบบสมการ x square root y บวก y square root x เท่ากับ root สองครับ และ x square root x บวก y square root y เท่ากับ สิบสาม root สองนะครับ โจทย์ถามว่า x บวก y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใครใครที่อยากทำ pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วลองทำดูนะนะครับ เสร็จปุ๊บก็ค่อยดูเฉลยต่อนะครับ เริ่มเฉลยนะครับ โจทย์เนี่ย ถ้าให้ square root มานะครับ มันมักจะแก้โจทย์ค่อนข้างยากนะ ถ้าเราแก้ให้อยู่ในรูปแบบที่เออไม่มี square root นะครับ มันจะแก้แก้โจทย์ได้ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งครับผมดังนั้นผมจึงกำหนดให้ ตัวแปร square root เนี่ยเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ แต่ละตัวนะ เพื่อจะได้ถอด square root มาได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นรูปสมการได้ง่ายขึ้นนะครับ จึงกำหนดให้ ตัว a เนี่ยนะครับคือ square root x นะครับ แล้วก็ b นะครับเป็น square root y นะครับ อันนี้ผมสมมติขึ้นมานะครับ ทีนี้โจทย์ต้องการหา x บวก y เนาะนะครับ goal ก็คือต้องการหา a กำลังสองบวก b กำลังสองนั่นเองนะครับเนาะ goal คือ goal เนี่ยคือ x บวก y นะครับ ซึ่งมันก็คือ x เนี่ยก็คือเป็น a กำลังสองนะครับ แล้ว y ก็คือเป็น b กำลังสองนะครับ จะเห็นว่าทั้ง a b x และ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกหมดเลยนะ เพราะว่าถ้า x และ y เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนจริงบวก อย่างเช่นแบบเป็นจำนวนจริงลบนะครับ เราไม่สามารถถอด square root ได้ในระบบจำนวนจริงนะครับ ค่า a และ b ก็จะเป็น จำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็คือ square root ติดลบนะครับ โกคือนี้เนาะครับ ทีนี้เราลองจัดรูปใหม่นะครับ เราลองจัดรูปใหม่ จากสมการข้างต้น x square root y นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนกลายเป็น x เนี่ยก็คือเป็น a กำลังสองนะครับ square root y ครับก็คือเป็น b นะครับ บวก y ก็คือเป็น b กำลังสองนะครับ และ square root x ก็คือ a นะครับ มีค่าเท่ากับ root สองนะครับ หรือก็คือถ้าถ้าเขียนเรียงดีๆ ก็จะเป็น a กำลังสอง b บวก ab กำลังสอง เท่ากับ root สองนะครับ อันนี้ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา อีกตัวหนึ่งนะครับ x square root x บวก y square root y นะครับ x เนี่ยมันก็คือเป็น เอ่อ a กำลังสองนะครับ square root x ก็คือเป็น a นะครับ และ y เนี่ยก็คือเป็น b กำลังสอง ส่วน square root y ก็คือเป็น b นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบสาม root สองนะครับ จึงได้ว่า a กำลังสามบวก b กำลังสาม มีค่าเท่ากับ สิบสามรูทสองนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสมการที่สองครับ เชื่อว่าถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยสามารถคิดได้แล้วว่าเอ้ยเราจะคิดยังไงต่อนะครับจะเห็นภาพอะไรบางอย่างนะครับ สิ่งที่อยากทำให้ชวนนึกคิดอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีนะหนึ่งนะครับอาจจะมีวิธีอื่นที่ทำให้แก้โจทย์ข้อนี้ได้เหมือนกันนะ หนึ่งในวิธีนั้นก็คือ พิจารณา การกระจาย a บวก b ทั้งหมดกำลังสามนะครับ ดูนี้นะครับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสาม บวกสาม a กำลังสอง b นะครับ บวกสาม ab กำลังสอง และบวก b กำลังสามนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ พิจารณาตรงนี้นะครับจับคู่กันนะคู่นี้กับคู่นี้นะครับ เนาะ ครับคู่นี้กับคู่นี้ชิบ ครับอีกคู่นึงก็คือ สาม a กำลังสอง b บวก สาม ab กำลังสองนะครับเนาะ คู่ a กำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ อันนี้ชึบก็จะเป็น สิบสามรูทสองนะครับ อ่ะอันนี้เป็นสาม สามรูทสองเนาะนะครับ ส่วน สาม a กำลังสอง b บวก สาม ab กำลังสองมันก็คือเป็นสามของสามเท่าของสมการหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือเป็นสาม square root สองนะครับอันนี้เป็นสาม square root สอง เมื่อรวมกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหกรูทสองนะครับ จะได้ว่า a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบหกรูทสองนะครับ ซึ่ง สิบหกรูทสองเนี่ยนะครับเราจัดรูปใหม่นะ สิบหกคือสองกำลังสี่นะครับ square root สองก็คือสองกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สองกำลัง สี่จุดห้า นั่นเองนะครับก็คือสองกำลังเก้าส่วนสองครับ เมื่อถอดรากที่สามนะครับเนื่องจากว่า a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเนี่ยมีค่าเท่ากับสองกำลังเก้าส่วนสองนะครับความจริงแล้วถ้าสมมติว่าเราแก้สมการออกมาเนี่ยนะครับถ้าเป๊ะๆเนี่ยเราต้องมีรากอย่างน้อยสามรากเนาะ อ่านะครับที่ถ้าให้ครบนะแต่ด้วยความที่เราได้ว่า a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ จึงไม่มีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับเนาะก็จะกลายเป็นว่า a บวก b เนี่ยนะครับ ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ มีค่าเท่ากับสองกำลังเก้าส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ จากนั้น a บวก b กำลังสามก็คูณกันหนึ่งส่วนสามตรงนี้เนาะก็ตัดกันไปก็เหลือเป็น a บวก b กำลังหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ สองกำลังสามส่วนสองนะครับก็คือ สอง คูณกับสองกำลังหนึ่งส่วนสองก็คือเป็นสองรูทสองนั่นเองนะครับ จากตรงนี้จึงได้แล้วว่า a บวก b เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับสองรูทสองนะครับ จากนั้นเราไงต่อล่ะเราตั้งให้นี้เป็นสมการสามก็ได้นะครับ อันนี้ให้เป็นสมการสามนะครับ จะเห็นว่าพิจารณาสมการหนึ่งนะครับ มันสามารถแยกตัวประกอบออกมาเป็น a กับ b ได้เนาะนะครับ คูณกับ a บวก b ครับ มีค่าเท่ากับรูทสองนะครับ เนื่องจากว่าที่เราคิดเมื่อกี้เนี่ย a บวก a บวกกับ b เนี่ยมีค่าเป็นสองรูทสองนะครับ จึงได้ว่าสองรูทสอง ab มีค่าเท่ากับ square root สองนะครับ เพราะฉะนั้น ab นะครับจะมีค่าเท่ากับ square root สองหารด้วยสองรูทสอง รูทสองตัดกันไปก็จะเหลือหนึ่งส่วนสองนะครับ จึงได้อีกอันหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือเป็น ก็คือเป็นสมการที่สี่นะครับ ครับ ทีนี้โจทย์ต้องการ ต้องการหาค่า x บวก y นะครับ ซึ่ง x บวก y เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ซึ่งเราจัดรูปนิดนึงเนาะก็จะเป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบสอง ab นะครับ อ่ะมายังไงเนาะก็มาจาก a กำลังสองเราบวกสอง ab เข้าไปตรงกลางนะครับ บวก b กำลังสองเมื่อบวกเข้าไปก็ต้องลบออกมานะครับ ก็จะเป็นบรรทัดล่างที่เราต้องการเนาะนะครับ ซึ่งก็จะคือจะมีค่าเท่ากับสองรูทสองทั้งหมดกำลังสองครับ ลบสอง ab ก็คือสองคูณกับหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ โอเคสอง square root สองทั้งหมดกำลังสองเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับแปดนะครับ อ่ะหรือว่าถ้าใครไม่ทันเนี่ยก็กระจายนิดนึงเนาะจะเป็นสองกำลังสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบสองคูณกับหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นหนึ่งอ่ะกระจายสองเข้าไปคูณนะครับ ก็จะกลายเป็นสองกำลังสามส่วนสองเราคูณด้วยสองเข้าไปก็จะเป็นสองกำลังสามก็คือแปดนะครับ ลบหนึ่งก็จะมีค่าเป็นเจ็ดนะครับนะก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับ